สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายย้ายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของ SJP นะคะ เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง SJP บอกว่าเด่น0นะคะเพิ่นบอกว่า06กับ02ไผมักแนวทางของ SJP แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟังฟางเข้าฟางว่าซั่น เพิ่นบอกว่าขนมไทยงวดนี้เด่น1กับ9เนาะจ้าเพิ่นมี10 18 95เพิ่นบอกว่า399ข้างล่างเน้นๆเลย12กับ99พะนะสำหรับแนวทางของแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ เบสกะล่อนว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่นบนมาแน่นอน3กับ1ว่าสั่นบ่มา3กับมา1ล่ะว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้หนูแอดนอแอดโนรู้เรื่องนะคะชุดเต็ม3ตัวเทิงแคปหน้าจอเลยเนาะให้ไพ่อ่านข้างล่างให้นะคะ2ตัวเนาะ เพิ่นบอกว่า15 35 31และ11เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างระยะสั้นนะคะงวดที่แล้วเด่น1งวดนี้เด่น9 9อะไรดี90บ่พี่น้องเนาะ เด่นล่างอีก01งวดที่แล้วก็เด่น1นะคะเดือนนี้เด่น8นะจ้ามาเบิงค่ะเด่นบนระยะสั้นเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วมา6 9งวดนี้6 6ว่าสั้นพี่น้องคะเอา6อะไรดีนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ากระแสมาแรงที่สุด723 2723และ37จงรวยโชคดีเฮงๆเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะมาเบิ่งชุดล่างชุดเต็มของแอสตางเพิ่นตัดออกแล้วเนาะพี่น้องตัดออกแล้วเหลือซ้ำนี่แล้วบ่หลายพี่น้องค่ะมี98เอ้ยมี89 90 91 92 93 94 95มีอยู่ที่7ชุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางชุดเต็มชุดตัดของแอสตางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะรัฐบาลไทยสำหรับแนวทางของแอดนามโพเนาะเพิ่นบอกว่า580และ80กัน590กับ90เด้อว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดนี่เนาะ เลขเด่นนะคะถ้าไม่มาหลัก10ก็มาหลักหน่วยว่าสั่นบ่หลัก10กับหลักหน่วยเด่น2ว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วมา6 9เนาะ มาตามต่อจากงวดนี้2บ่หลัก10กับหลักหน่วยแนวทางเทิงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะงวดที่แล้วมา61เนาะ งวดนี้24 25 34และ35เนาะค่ะ น่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าปริศนาปกแดงนะคะเพิ่นบอกว่า753เนาะค่ะ เพิ่นมี2 32 3 53 31และ75เนาะค่ะปริศนาเพิ่นเนาะ แอดดุยอาจารย์แอดดุยพลันยายไพ่บ่ค่อยได้ลงให้นะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า160 5 852 872 52 60 62 10 72เลขธูปเพิ่น159ว่าซั่น ยายไพ่สิจุดธูปคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะมีธูปมงคลอยู่ ยายไพ่ได้มาเดี๋ยวยายไพ่จุดแล้วเอามาลงให้เนาะเลขธูปยายไพ่คือกันล่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาลงให้ขอครูบาอาจารย์ยายไพ่เนาะยายไพ่ก็มีครูบาอาจารย์ในกันเด้พี่น้องยายไพ่ก็เป็นศิษย์มีครูคือกันเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเลขหน้าค่าว่าสั่นพี่น้องค่ะอาจารย์ไมเอกเนาะ ยายไพ่บ่ค่อยได้อาจารย์แม่น้ำนึงแม่ไอเก็บฟองเบียร์ยายไพ่บ่ค่อยเห็นแล้วบ่ค่อยได้เอามาลงให้นะไมเอกคือกันนะคะมาเบิ่งวันนี้ยายไพ่เอาไมเอกมาลงให้เนาะ57 58 50 95 895 5 057ตะเกียวลงดีๆเนาะพี่น้องปักหลังมาบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายรัฐบาล 874 471 นะคะ2ตัวมาได้บนล่าง มี 74 71 86 และ 74 นะคะ 74 มี2ข้างเลยยายไพ่บริอานพี่โอเพิ่นเน้นๆ74 เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ 3 ตัวบนตรงโตดสำหรับแนวทางของแอดมิดเนาะ 823 923 503 509 729 และ 103 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เอาก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแต้ม3ตัวเทิงแต้มเด่นอยู่ที่590แต้มร่อง812เนาะค่ะแล้วก็แต้ม2ตัวบนล่าง3 4 5แต้มร่อง6 7 8แต้มล่างนะคะแต้มเด่นอยู่ที่123แต้มร่อง4 5 6เนาะค่ะแอดคมเนาะมาเบิ่งโค้งสั่ง2ตัวมาได้บนล่างนะคะชุดเต็มพี่น้องแยกให้บริอานให้เด้อแคปหน้าจอขยายให้เต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะคะของแอดคมเนาะเอาผู้ใดมากระจวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแอดนายยายไพ่ว่าแม่นแล้วได้ของแอดนายนี่เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้ให้เด่น เพิ่นบอกว่าน่าจะเด่นเพิ่นว่ามีเด่นเนาะเพิ่นให้ฟาดนะคะพี่น้อง23 25 35 623 625 635นะคะ น่าจะเด่นหาละพี่น้องถ้าเพิ่นฟาดมีหาน้ำกลนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10มาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ10หน่วยบน2โตมาได้ตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางแอดรัชนกเนาะค่ะงวดที่แล้ว6กับ9ว่าสั่นพี่น้องมาถึง6ถึง9เลยเนาะ งวดนี้3กับ6มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดรัชนกส้นกับยายไพ่อยู่ที่3อุ้ยยายไพ่ได้อีหยังมาล่ะพี่น้องลงเมื่อวานลืมแล้วเด้ เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เตาเนาะค่ะเด่นบน2ว่าสั่นอาจารย์เตาว่าเนาะ623 627 628เน้นๆนะคะแล้วก็92 6 8 3 7 2ตัวคือ23 27 28กันนอกน้ำเมเดอร์37ว่าสั่นอาจารย์เตาว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางนิติผสมแหลกสูตรนี้ เข้า2เทือนะคะแล้วก็หายไปมาตามต่อจากวันนี้ชุดเดียวนิติผสมแหลกฟันเน้นๆ512มักบ่พี่น้องคันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดติดแต่งวด2-3งวดขึ้นหลังหันดังแห้งๆเนาะสูตรนี้เนาะค่ะมาเบิ่งว่าสูตรนี้สิมาบ่พี่น้องคะแคปหน้าจอ512เนาะค่ะพี่น้องแขนๆเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วยล่าง2โตมาโตงวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วหลุดบ่พี่น้อง เนาะ โอ้หลัก10กับหลักหน่วย10บนโอ้มาข้างเทิงเนาะมาเก้าเนาะจ้ะ งวดนี้ตามต่อจ้ะพี่น้อง7กับ8งวดที่แล้วมาเก้าเนาะอันนี้10หน่วยบนล่าง หลัก10บนล่างมาเฉพาะหลัก10งวดที่แล้วมา9เนาะให้9กับ0งวดนี้ให้7กับ8นะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดเต็มชุดเต็ม2ตัวล่างสำหรับบนดินแผ่นฟ้าเนาะ อาจจะไพ่อ่านให้ก็พี่น้องเนาะมี3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 6 7 6 8และ78นะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าลางละค่ะ10หน่วย มายายไพ่อ่าน10หน่วยให้เนาะหลัก10จุดที่4 5 6 7 8หลักหน่วย0 1 2 3เอาไปวิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าดับลาง6ว่าสั่นหนุ่มขอนแก่นว่า เลขติดบนว่าสั่น8 9 0 1 2เนาะค่ะ วัด ปิดท้ายด้วยวัดใจลางว่าสั่นพี่น้องคะวัดดวงลาง57กับ52สำหรับแนวทางของ แอดวันชัยเนาะถ้า7ใจไพ่ดับเอาอยู่สีเหลือแต่52ตัวเดียวแขนๆถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า